สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 442 ค่ะ ประจำเย็นนะคะพี่ขาเย็นวันจันทร์ ที่ 7 ตุลาคม 2567 ค่ะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เย็นนี้ 1 ชุดนะคะ 40 รายการค่ะ รายการที่ 1 กับรายการที่ 2 เป็นรายการพิเศษนะคะพี่ขา รายการที่ 3 ถึง 40 รายการละ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่ขา ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีค่ะ ชอบรายการไหนนะคะพี่ขาอย่าลืมโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะ 0990841561 0925439610 โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋าไม่รอช้าเริ่มรายการที่1นะคะ ขออนุญาตซูมสักครู่ค่ะ รายการที่1จะเป็นรายการพิเศษนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ห่วงเชื่อม ในเหรียญจะมีเป็นรอยจานทั่วเลยนะคะพี่ขา เก่ามากนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ ปีพ.ศ. 2469 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดหลักสี่ห่วงเชื่อมค่ะ ด้านหลังก็มีเป็นรอยจานนะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์เพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ ห่วงเชื่อมมีรอยจานค่ะ 2469รายการพิเศษเปิดให้พี่ๆที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทนะคะองค์นี้เก่าสวยนะคะ รายการที่2เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เลี่ยมขอบเงินนะคะ นี่ค่ะ2482วัดหนองโพค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482เลี่ยมขอบเงินนะคะพี่ขา รายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ700 บาทค่ะ700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่3เป็นเหรียญรัชกาลที่9ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่ขาหลังคุดปี2517ค่ะ เป็นเหรียญมหาบพิตรนะคะพี่ขา เหรียญศักดิ์สิทธิ์นะคะพกติดตัวป้องกันสิ่งลี้ลับค่ะเจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทค่ะองค์นี้4ค่ะล็อกเก็ตหลวงพ่อเริ่มค่ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเริ่มนะคะพี่ขาด้านหลังแบบนี้ค่ะ มา พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา200 บาทจ้ะ5เหรียญเหรียญข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทค่ะ6เป็นพระนาคปกหลวงพ่อคูณค่ะเสา5คูณพันล้านค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่2537ค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่คูณพันล้านค่ะเสาห้านะคะแล้วก็มียัน พระนาคปกนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นจ้ะ7ค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นดีที่สุดปี46นะคะพี่ขาครบ ที่ระลึกครบ50ปีเสริมสุขค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทนะคะ รายการที่7ค่ะพี่ขา เหรียญพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ ครบรอบ100ปีวันเฉลิมพระชน วันเถลิง ถวายราชสมบัตินะคะพี่ขาน้องรับพี่อ่านผิดกับขอโทษขออภัยนะคะปีพ.ศ. 2511 ค่ะ200 บาทนะคะ9ค่ะเป็นพระกิ่ง ปวเรศร5ค่ะ10เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ2518ค่ะ11พระผงกระดูกผีค่ะ12จะเป็น เหรียญพระพุทธเชียงแสนค่ะ เหรียญพระพุทธเชียงแสนด้านหลังจะเป็นลายเซ็น จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะด้านล่าง100ปีค่ะ200 บาทจ้ะ13รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ14รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ15เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณเหลือกินเหลือใช้นะคะเสาห้าวัดบ้านไร่ค่ะ16ขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ17เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ 2,500 นะคะ18 พระวัดพับค่ะ พิมพ์สมาธิค่ะ19 เหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น2นะคะ ปี07 20 เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ21 พระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ ด้านหลังมียันนะคะ 22 พระปิดตาหลวงพ่อเฮียงวัดป่าค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ23 พระปิดตาเนื้อผงมาในเลี่ยมค่ะ24 เป็นพระนาคปกเจ้าคุณนอค่ะ วัดเทพศิรินทร์นะคะพี่ขา200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะพี่ขาชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ25 เป็นซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเก่า เก่าสวยนะคะ26 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ 27รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นรุ่นบูชาครูค่ะ ปี36มาพร้อมกล่องค่ะ มีจานด้านล่างนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ขา200 บาทนะคะ2องค์300 บาทจ้ะ28พระปิดตาคุกลักเก่าค่ะ ปิดตาเนื้อผงเก่าๆ29จอบใหญ่ค่ะ30พระถ้ำเสือค่ะ31รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ2557มาพร้อมเลี่ยมเก่านะคะด้านหลังปิดทองค่ะ200 บาทนะคะ32ค่ะรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ตรงนี้เขียนว่ากรมที่ดินค่ะ33เหรียญหลวงพ่อจอยค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ วัดบัวงามนะคะ34ค่ะพระเปิมเนื้อดินเก่า35พระผง พิมพ์สมาธิค่ะ 36 ซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมเก่านะคะ37ค่ะ เหรียญสมเด็จโตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา300 บาทขออภัยค่ะ200 บาทนะคะ38สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โตะค่ะ39สมเด็จเก่าค่ะ40สมเด็จวัดเกตชโยค่ะ โอเคค่ะพี่ขา น้องละพีลงครบทุก40รายการแล้วนะคะโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยจ้ะ 0990841561 0925439610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า